สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Xcrosz Academy นะครับผมอยู่กับผม xcrosz เลยครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมได้ไปเที่ยว แอล เอ นะครับลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ไปร่วมงาน อี ทรี อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เป็นงานเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ทิ้งแฟนนอนอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับเป็น
ทำงานแทน
เป็น ห้า วันที่ผม happy มากๆเลยนะครับ กับการที่ไม่มีแฟนคอยบ่นอยู่ข้างๆหู
<laughs>
ระหว่างที่ไปที่งาน อี ทรี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้แวะไปที่ Universal Studio มันเป็นแบบสวนสนุก สวนสนุกที่แบบว่ารวมหนังหลาย ๆ เรื่องเข้าไปในนั้นนะครับ ก็มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี Harry Potter ด้วยนะครับ
อยากไปบ้างอะ
เหรอ ชอบป่ะ Harry Potter
ชอบเป็นแฟนคลับไปแล้ว
โอ้ มีของขายเต็มเลยครับ ของแปลกๆ จากเรื่อง Harry Potter โอเค แล้วก็ได้ขนมขี้มูกมาแล้วนะครับผม เอากลับไปเล่นที่บ้าน
แหละ
ใช่ ผมเอากลับไปเล่นกับแฟนแบบว่าสุ่มเอานะครับว่า
สมมติว่าใครจะกินอะไร
ใช่ สุ่มว่าจะได้อันที่อร่อยหรือไม่อร่อย ระหว่างที่ผมไปที่ Universal Studio แล้วก็เข้าไปที่โซนตรอกไดอะกอนของ Harry Potter นะครับ ผมก็ได้สิ่งนี้มา
เย้
เต้มันคือขนมขี้มูกนั่นเองนะครับ จากเรื่อง Harry Potter จริงๆ
ขี้มูกเหรอ
ใช่ มันเรียกว่าขนมขี้มูก จริงๆ เนี่ยเขาฮิตเล่นกันไปหลายปีแล้วไอ้ขนมขี้มูกเนี่ย แต่ว่า
อ๋อ
ผมเนี่ยได้ไปที่นั่นก็ไม่รู้จะซื้ออะไรกลับมาฝากแฟนดีก็เลยเอาขนมขี้มูกมานะครับ
มาทำคลิปด้วยเผื่อเผื่อทำคลิปด้วย
เอามาทำคลิปด้วยใช่ ซึ่งคอนเซปต์ของมันก็คือ มันจะมีทั้งแบบอร่อยแล้วก็ไม่อร่อย
เนาะ
มีที่แบบว่าอ้วกแตกเลยอะแบบรสอ้วกรสขี้มูกรสขี้แบบเยอะอะก็เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูกัน
ไปลุย
นะครับ ก่อนอื่นต้องเตรียมถังขยะไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
อาจจะอ้วกก็เป็นได้
บ้า
เอางี้ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คายลงมาในถังขยะนี่แหละ โอเคปะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะแกะกันก่อนนะครับ แกะมาแล้วครับผม
ขอดมกลิ่นก่อนได้ไหม
มันมีหลายหลายอันรวมกัน
อ๋อต้องแกะถุงก่อนดิ
นี่ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ เหมือนในเรื่อง Harry Potter แล้วก็นี่ครับ ถุงนี่ เต็มเลย เอ
มีตั้งหลายรส
มีตั้งหลายรสนะครับ
แล้วก็ทำทำในกล่องนี้ให้มันดูน่ารักหน่อย
โอเค เดี๋ยวนะ ข้างในมันมีอะไรปะ อ๋อ นี่มันมีบอกไม่ให้ดู
นี่ไง อ้า
ไม่ให้ดู เราต้องกินก่อน
ก็ห้ามดูดิ
เออ ก็ ก็ไม่ได้ดูไง ก็คือเราจะกินก่อน
โอเคเอาไว้เอาไว้ตรงนี้
เราจะกินก่อนแล้วก็เปิดดูว่ามันแบบว่ามันคือรสชาติอะไรไง
เออ
เออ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 นี่สีเขียว
ไป อืม
มันมีรสชาติแย่ๆด้วยเหรอ
กลิ่น
เอางี้ เขาจะทำงี้ แล้วแต่ดวง
กลิ่นไม่ใช่แบบ ขนมที่น่ากินเท่าไหร่
<laughs> สุ่มมา เขามีให้เลือกว่าจะสุ่มหรือจะเลือก
สุ่มดีกว่ามันมัน
หยิบมา ได้สีอะไร
อ้าวสีแดง
ได้สีแดง
นี่นะ
อ่ะ
สีแดง
ลองกิน เอาเอาให้เห็นชัดๆก่อน
อ่ะ
สีแดงเม็ดนี้นะครับ
แดง
อ่ะ ลอง อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ เรามาดูกันว่าสีแดงคืออะไร
อุ้ยเอาลองลองดูดิ
ไม่ก็จะดูว่ามันมันมันคือรสชาติอะไรไง แต่อย่างอื่นเขาไม่อ่าน เป็นรสเชอร์รี่
อืมอร่อย
สีแดงเป็นรสเชอร์รี่นะครับ มาตาเขา
น่าทำมาก
เขาหยิบออกมา
ว้า
ทำไมสีมันดูน่ากลัววะเนี่ย
ให้เขาดูหน่อยเรา
มันเป็นแบบสีนี้สีมันแบบ
กินเลยกินห้ามคายด้วยเป็นไงบ้าง
ดูหน้ากูดิ มันเหมือนพริกไทยอ่ะ
จริงเหรอ
มันแบบรสชาติโคตรเหี้ย
ดูดิเนี่ย
ใช่ รสพริกไทยดำ black pepper นะครับ ตามกระดาษบอกว่ามันคือรสพริกไทยดำแย่แย่แย่
เผ็ดเหรอ
มันแบบมันไม่ได้เผ็ดอ่ะแบบ ลูกอมพริกไทยอ่ะมึงลองคิดดูลูกอมพริกไทยอ่ะ
อุ้ยสีนี้อ่ะสีขาวสีขาว
ไหน สีขาวเหรอ
อืม
อ่ะกินเข้าไป รสชาติรสชาติเป็นยังไง
โคตรเหี้ยเลย
เฉลยก็คือขี้หู เป็นยังไงบรรยายดิรสชาติเป็นยังไง
เหมือนขี้หูจริงๆอะ
เหรอขี้หูมันเป็นยังไงอ่ะเคยชิมขี้หูตัวเองด้วยเหรอ
เปล่ามันแบบคือมันมันมันเหี้ย ผลแล้วมันติดปากเลยกลิ่นอ่ะอืม
เออเออ
แล้วกินเลย
ไม่เหมือนไข่ไดโนเสาร์มากอ่ะมันเป็นแบบเนี่ยอันเนี้ย
ขี้หู
ลองดู
ทำไม
ก็หวานหวาน
เอาแล้วอร่อยไหม
ก็ไม่แย่อืมมาร์ชเมลโล่
อ่าเขากินบ้าง
ถือว่าโชคดีรสมาร์ชเมลโล่นะครับอันนี้ผมกินเข้าไปหยิบมานี่ไงน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะคะเห็นไหมน้ำเงิน
ลองดูอร่อย
อืมก็ไม่แย่นะ
มันคือรสบลูเบอร์รี่
อืมอร่อยดีอะไม่
สีน้ำเงินคือรสบลูเบอร์รี่ต่อไปตาเขา
อืม
เราควักข้างล่างมากินด้วย
นี่ไงน้ำเงินน้ำเงินอ่อนเอ๊ะชมพูอ่อน <laughs> ชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนนะครับ คือลายแบบนี้น่าจะอร่อยนะ
อ่ะ
อืม อร่อยแหละ มันคือรส Candy Floss เหมือนกินเมนทอสเลย มา
โอ้ย
หยิบมา แทนแดแดน
อุ้ยอันนี้สี
สีออกฟ้าอ่อนเขียวๆนะครับ
ฟ้าอ่อน
ออกเขียวๆ
ออกฟ้าฟ้าอ่อนอ่ะ เชี่ย มันจะแต่อะไรก็ไม่รู้ว่ามันแบบ
คุณป่ะ
มันเหมือนสไลด์อ่ะ
คุณป่ะ คุณป่ะ รู้ไหมมันคืออะไร มันคือรสสบู่ <laughs> เนี่ยมันเขียนว่าโซฟเนี่ย
อร่อยว่ะ
สบู่
เหมือนกินสบู่จริงๆอ่ะ
<laughs> อ่ะ ถือให้เขาเขาจะหยิบ
เหมือนครีมนิวเวียเลยอ่ะ
ครีมนิเวีย
ใช่อ่ะเหมือนครีมของนิวเวียที่เขาเอาไปทาส้นตีนอ่ะตลับสีน้ำเงินอ่ะใช่เลย
พูดพูดได้ว่าเธอกินครีมทาส้นตีนเข้าไป นี่คือกระดาษเฉลยนะครับว่ามันคือรสอะไรแต่ว่า คือเราเราจะไม่สุ่มกันแล้วเราจะมาลองกันเลย
เหลืออะไรบ้างเราไม่ลองเหลือสีเขียว
สีเขียว สีเขียวชิมสิ สีเขียว อร่อย
อืม
มันคือ green apple แอปเปิลสีเขียวนั่นเอง
นี่เขาได้กินของอร่อยมั้งเหอะ
อืม
เหลืองเหลือง
ต่อไปอันนี้ อันนี้คือรสดินนะครับ <laughs> ผมจะเคี้ยวรสดินให้ดูแล้วจะบอกว่ามันรู้สึกยังไง แบบดินน่ะ คือดินที่อยู่บนพื้นน่ะ
อืม
อื้อหือ
อร่อย
อร่อยหายรสดินเนี่ยนะ โอ้โห
ค่ะ
แย่ แย่โอ้ไม่โอ้โหไม่
มัน กินมันติดปากเลยเว้ย
อืม เหี้ยแต่ดินมันคือดินเลยอ่ะแหละแหละแหละ
แล้วอากินให้กบเกลื่อน
เออ
กินโชว์กบ เหลือ
เออ ลุกเข้าแล้วกูกิน
ก็เชอรี่ไง
มันมีสีแดงอีกอันนึงมันหนอนดินอะไรประมาณนั้นน่ะแยี
อ
่
ไข่ขาวแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไข่เออไข่ขาวไข่ขาวไข่ขาวลองกินดิรสชาติไข่
อันนี้คือไข่ขาว
ไข่ขาวนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ไข่ขาวมันคือไข่เน่า
หลอกเขาด้วย
<laughs> ดู rotten egg แปลว่าไข่เน่า
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
อันนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือรสกล้วย
นี่อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะน่ะน่ะ
ตรงไหน สีส้มลองกินดูดิ
อันนี้นะคะ
สีส้มนะครับ มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ที่เธอกินเข้าไปเมื่อกี้สีส้มมันคือ vomit แปลว่าอู้อู้อู้อ้วกเธอกินลูกอมรสอ้วกเข้าไป
ทำไมสวยจังวะ
<laughs> มีอะไรที่เขายังไม่กินอีกอ่ะ
นี่เหลืออันนี้หาไม่เจออ่ะ
ทุตตี้ฟรุตตี้ลองมาดูสิ
นี่นี่เขาจะร้องนี่ไงน่ารักมากเลยอ่ะ
สีนี้นะครับ เฮ้ยอันนี้อร่อย
เหรอ
อันนี้ผลไม้รวมสีเขียวเข้มอ่ะเอาสีเขียวเข้มมาให้เขาหน่อยอันนี้คือ watermelon watermelon แปลว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
แตงโม
อืมจริงๆเป็นของดีๆอ่ะ
อืมรสชาติเหมือนแตงโมมากเลยน่าจะครบทุกรสชาติแล้วนะครับผมแต่ที่เราลองไปนะฮะก็นี่เลยนี่นะครับตามนี้เลยนะครับมันจะมีเฉลยบอกที่เราหยิบกันไปทั้งหมดเมื่อกี้นี่ก็คือลูกอมจาก Harry Potter นะครับลูกอมขี้มูกที่แบบว่ามันจะมีรสชาติดีแล้วก็ไม่ดีผสมกันไป
ท้องเสียแน่เลยมันเนี่ย
ขี้แตกแน่วันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับแล้วถ้าคุณอยากให้ผมสองคนทำคลิปอะไรลองแนะนำมาได้คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับผมท่านผู้ชมโอเคไว้เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย